โอไฮโอมินาซังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Darkstar Kurana และวันนี้เราจะมาผจญภัยในเกม Valheim วันที่ 66 ถึงวันที่ 69 น่าเสียดายที่มันไม่ถึงวันที่ 70 แต่ว่าไม่มีเวลาอัดเลยอ่ะ ก็เลยได้ถึงวันที่ 69 เอาล่ะ การผจญภัยในครั้งนี้จะน่าสนใจหรือว่าจะสนุกขนาดไหน ไปดูกันเลย เกม Valheim เนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนรู้มันก็จะมีการบุกของ monster แต่ในรอบนี้เนี่ยการบุกมันน่ากลัวกว่าที่ผ่านมาเยอะเลย เพราะว่า ฟูลิงมันบุกบ้านผม ฟูลิงก็กอบบินนั่นแหละ แล้วทุกคนรู้เลยไหม พี่ผมอะไม่อยู่พอดีเว้ย ฟูลิง berserker 2ตัวตัวใหญ่นั่นอะมันมา2ตัวคุณ แล้วมันมีนักเวทด้วย1ตัว แล้วก็กอบบินตัวเล็กๆอีกกี่ตัวไม่รู้เนี่ย <sighs> ทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ โอ้ย รีบเข้ามาช่วยกูด้วยเลยพี่
โดนอะไร
ก่อนที่ฟาร์มบ้านมึงจะระเบิด
มึงโดนอะไร
ฟูลิงบุกอ้าว
แล้วมึงไปสู้กันทำไมทำฟาร์ม
มันบุกบ้าน
อีกแล้วเหรอ
invade อะ you know
บ้านปลอดภัยดิ
กูไม่ปลอดภัย ขึ้นมาไงเนี่ยน้อง
อ้าวมึงไปเอาแซปมาให้กูเหรอ
มึงขึ้นมาไงเนี่ย เอ้ยแล้วมันกิ้งได้ด้วย
มันยังไม่ตาย
มันร้อนมันหนาวอยู่ข้างๆเตาอบอุ่นเลย ตั้งชื่ออะไรดี
อ่า อยากตั้งชื่ออะไรอะไรเลย
ชื่อไอ้เกยแล้วกัน พอมันเกยตื้นขึ้นมาชื่อเกยแล้วกัน และผมขอภูมิใจนำเสนอกล่อง Black Metal Iron กล่องที่ 3 ถ้า ทุกคนยังจำได้ Black Metal Iron เนี่ยเป็นแร่ที่ดีที่สุดตอนนี้ของพวกเรา แล้วกล่องนี้เนี่ยเก็บได้เยอะมาก นั่นหมายความว่าผมจะมีที่เก็บของเยอะขึ้น แต่คุณรู้เลยไหม ถึงแม้ว่าผมจะมีกล่องเยอะขนาดนี้ แต่มันก็ไม่พอเก็บของอยู่ดี เพราะว่า <sighs> ของมันเยอะมากเลย แล้วพี่ผมบางครั้งกลับมาก็โยนของไว้ในกล่องมั่วๆอีกแล้ว เมื่อไหร่พี่ผมจะ เอาของให้มันตรงกล่องมากเนี่ยขี้เกียจจัดกล่องแล้วรู้เปล่ามันรกบ้านนะเฮ้ย
วันที่67
67
เราลืมเอาน้ำจิ้มสูตรโปรดกลับมา เราน้อยใจ เรา กำลัง จะระเบิดโลก
จะบอกไหลลงคอแล้วคุณละนะใจเย็นก่อน
เอาล่ะเอาล่ะได้เวลาออกเดินทางอีกแล้ว ที่ต้องออกเดินทางเนี่ยเพราะว่า dungeon เนี่ยที่มีในเกาะนี้เนี่ยมันหมดลงไปแล้ว อีกอย่างคือมันไม่มีอะไรให้ทำในเกาะนี้แล้ว ก็เลยต้องย้ายเกาะ ซึ่งทุกคนรู้อะไรปะ ความจริงที่ว่าตอนย้ายเกาะเนี่ย มันเป็นอะไรที่ฮาดีนะ เพราะว่าเราขับเรือจากเกาะเนี่ยเพื่อไปเกาะอีกเกาะหนึ่งเนี่ยมันห่างแค่นิดเดียวจริงๆอ่ะน่ะ หันมาแป๊บเดียวก็เจออีกเกาะแล้วอ่ะ นั่นหมายความว่ามันเป็นการเดินทางที่ไวมาก ซึ่งเกาะนี้เนี่ยเป็นเกาะที่ทรมานมากเลยนะ เพราะว่า dungeon เนี่ย มันโหดร้ายกว่า dungeon ที่พวกผมเคยเจอที่ผ่านมา แบบหลายเท่าตัวเลย ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองดูเอาเองเลยแล้วกันนะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างคือที่ผมลืมบอกทุกคนไป พี่ผมเนี่ยได้สร้างผ้าคลุมอันใหม่ให้ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าผมไม่เคยใช้ผ้าคลุมเลย ซึ่งผ้าคลุมนี้เนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่ามันกันตกตายได้ 100% เพราะว่าผ้าคลุมนี้มันเหมือนผ้าคลุมนกอ่ะ มันเหมือนเรามีขนนกติดตัว ก็คือถ้าเรากระโดดลงไปจากที่สูงเนี่ย ไม่ว่าสูงแค่ไหนเนี่ย มันก็จะค่อยๆล่อนลง หมายความว่าโอกาสที่ผมจะตกตายเนี่ยมีน้อยมาก ถึงมากที่สุดยกเว้นอย่างเดียวนะ คือตอนผ้าคลุมมันพังอ่ะ
โคตรเหลือ กูเห็น dungeon แล้วแมลงด้วย สามตัว เฮ้ย แปลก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  ไม่โดนเลยพี่
วันที่60
วันที่68หืมออกเลยครับจังหวะนี้โอ้ก็ออกมาพร้อมเพจ
เข้าไปเหวี่ยงอ่ะ จัดเลย
เรียบร้อยไปแล้ว
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ทุกคนคงจะรู้แล้วสินะว่าทำไมผมบอกว่ามันเป็น dungeon ที่หนักหนาสาหัสเอาการได้เลย คือตอนเดินทางไป dungeon เนี่ยก็จะ เดินทางลำบากมาก แล้วพอเข้า dungeon ได้เนี่ย monster ก็หนักอยู่หน้าประตู แล้วทุกคนรู้เลยปะ ผมเป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบตกตายจากที่สูง คือเนี่ยคุณเห็นศพผมไหม เนี่ยผมตกตายแต่ก้อนหินก้อนนั้นอะ ฮ่าผมเป็นอะไรกับ Fatal Falling เกมนี้นะ ไม่ค่อยเข้าใจเลยจริงๆ
Performance เช็ค performance เครื่อง หลัง ให้ดูง่ายขึ้นนะ
และนี่คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่พี่ผมใช้มาตลอด นั่นก็คือค้อนยักษ์ไงล่ะ ซึ่งค้อนยักษ์ค้อนนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษตรงที่ว่า มัน damage แรงมาก และมันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้พังบ้านเรือนได้ดีที่สุดเลยแหละ นี่ลองดูนี่สิ ความน่ากลัวของมันอะ
วันที่69ถอยถอยถอย
เดี๋ยวกูตายได้ไง
กูบอกมึงอยู่ว่ามึงจะใช้กระบอง
มันตีบลูทูธเหรอ เมื่อกี้แม่งตีบันไดโดนกูได้ไง
เอาล่ะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันก็ใกล้ถึง100 วันแล้ว อีกอย่างคือ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรให้ดูเลย มีแต่การลง dungeon แล้วก็โดน monster ตีตาย ก็นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณลานาด้วยนะ อีกอย่างคือในอนาคตเนี่ย ผมเนี่ยจะ มีอะไรเซอร์ไพรส์คนดูด้วยแหละนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอก ก็ถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมติดตามด้วยล่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้คุณลานาด้วยนะ เพื่อคุณลานาจะมีกำลังใจมากกว่าเดิม เอาล่ะ เจอกันจ้า จ้าเน